ขวัญเจ้าเอ๋ย พ่อสามเชยอย่าช้า จงรีบเร่งเข้ามาสู่โรงพิธีนะลูกนะ ชิมพีพิมานมาอาจสุดสะอาดแสนสุขสี ขวัญใจให้ยินดีปีดาแน่นาเชยชมขวัญสุขขวัญสวัสดขวัญสงสารขวัญสุขสมขวัญสนิทมาชิดชมให้พิรมสมฤดี
ควันแนบแอบหลบนอนตื่นแล้วจรจงสุขสีชื่นชีวันควันชีวีมาเป็นสีก่อนเป็นทรงสู่สถานลานไกลลาพิธีจัดตามประสงค์พระสุเมนเป็นที่ทรงบายสีส่งสมมุติกา
บายสีเขาอุปมาเช่นดั่งเขาพระสุเมนเป็นที่สถิตของเทพไทยเทวาทุกหมู่และทั้งมวล
ร
ขอเชิญควันอย่างอนจงรีบจรสู่สถานมาชมพิธีการพิธีควันให้สืบไปหมอเชิญเทพเทวามารักษาขวัญนาคไว้ชื่นชมสมฤทัยมิยอมให้ขวัญเจ้าจร
พ่อแม่ดีใจน่ารักลูกอยากคอยพร่ำสอนลูกชายพึงสังวรจงอาวรณ์ให้ทุกวันแทนคุณก่อนมวยมอนสอนใจตัวยาเนิ่นนานเพ่งพินิจคิดเร็วผ่านมัวช้านานจะโซกี
ควันเอ๋ยเจ้ายอดรักผู้มีพักผ่องโสภีหลับตาอย่าพาทีฟังเสียงพี่อย่ารำคาญเอาธรรมนั้นแทนหมอนเอาบวรแทนมุงมานเอาพระวินัยผ่องภัยผ่านแทนวิมานดังชิมพลี มาเสียเถิดงามงอน มา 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 ขวัญ มาเถิดงามงอนปี่พาทย์เพลงต้นเข้ามาน จันจิราราชครูโห่ร้องด้วยชัยอวยชัยรับขวัญนาคไว้เข้าสู่โรงพิธี
<laughs>
เสียสี วันนี้วันดีสีพยาวันจะขอเรียกวิ่งเชิญขวัญ ธีรภัทรไทยดี ให้เข้ามาสู่โรงพิธีธรรมขวัญมาฟังสับสำเนียง ข้าพเจ้าหมอธีระเดชสาเพชรคุณหมอจันจิลาราชครูมาฟังสับสำเนียงเสียงมโหรีปีพาทพรวีรพัฒน์บรรเลงหลับควันเจ้าจะได้สนุกคลื่นเพลงมาฟังเสียงเพลงก้องกังวานบอกว่าควันพอมาเสียเถิดนะมาเถิดนาเข้ามาสู่โรงพิธีเสียตั้งแต่ในเพลาวันนี้ เถิด หมู เมื่อกี้ได้ฟังอาจารย์ได้กล่าวถึงเรื่องขวัญแล้วนะลูกนะ ก็พิธีทำขวัญจะเกิดขึ้นกับเราได้เพียงครั้งเดียวในชีวิตนะลูกนะวันนี้พ่อแม่ได้จัดพิธีทำขวัญนะลูกนะก็ถือว่าพ่อแม่เขารักเรามากที่สุดเลยนะลูก เห็นความสำคัญในประเพณีบายสีพุ่มนี้ไม่ใช่ถูกๆลูก หมอทำขวัญผู้ประกอบพิธีก็มีค่าใช้จ่ายหลายหมื่นเชียวละลูกเอ๋ย พ่อกับแม่เขารักเรามากในเมื่อลูกชายของตนจะบวชก็ทำให้ถูกต้องตามประเพณีเป็นการเชิญขวัญเจ้านาคเข้าสู่โรงพิธีเป็นที่เรียบร้อยต่อไปนี้อาจารย์ก็จะได้กล่าวถึงเรื่องสาระที่เกี่ยวกับตัวนาคจันจิลาเอ้ย
ค่ะ
นั่งคนละฟากฝั่งเลยนะ อันนั้นฝั่งแม่
<laughs> จ้า
เดี๋ยวพี่เป็นฝั่งพ่อกันแล้วก็ถูกต้องเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ จ้าหนูนั่งข้างแม่ละดีแล้ว
นั่นแหละเดี๋ยวพี่นั่งข้างพ่อนะถูกต้องแล้ว
จ้า จ้า
แม่ถ้าเจอเจ้าภาพจัดพิธีอย่างนี้เราชื่นใจเลย ง่ายๆเลย
<laughs> จ้า
สะกิดเอาค่ากำนนพ่อใกล้ๆนะหยอกนะพ่อนะ
<laughs>
หยอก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 เหมาจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่ะ